ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนักศึกษากศนอำเภอปราสาทนะคะ ประจำตำบลทุ่งมนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สำหรับนักศึกษากศนอำเภอปราสาทนะคะ ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักของศาสนาต่อการดำเนินชีวิต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี มีจิตอาสาตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดอบายมุขค่านิยมที่ไม่ไม่พึงประสงค์นะคะนำความรู้ไปไปไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ผู้อื่นนะคะ ก็คือตามวัตถุประสงค์ที่ครูได้อ่านมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็มันก็จะสืบเนื่องกับการว่ามาตรฐานของกศนนะคะ มาตรฐานใน หนึ่งจุดสอง ซึ่งจะมีการประเมินนักศึกษานะคะ เป็นรายบุคคลนะคะ ในเรื่องของการประเมินคุณธรรม สิบเอ็ด ประการ ตรงนี้ใครทราบบ้างไหมคะ ใครได้ไปปฐมนิเทศบ้าง ได้ศึกษาจากคู่มือการปฐมนิเทศบ้างไหมคะ ไหนนะแพท คู่มือได้อ่านไหมธนา การที่เราจะจบกศนนะคะ เราต้องมีการประเมินคุณธรรมเนาะ สิบเอ็ด ประการนะคะ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ มันก็สอดคล้องแล้วก็ต่อเนื่องจากที่นักศึกษาต้องมีการประเมินคุณธรรม สิบเอ็ด ประการนะคะ ซึ่งกิจกรรม สิบเอ็ด ประการนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ ความสะอาดนะคะ ที่ที่เราต้องประเมินนะคะ สอง สุภาพนะคะ สาม กตัญญูกตเวทีนะคะ สี่ ขยัน ห้า ประหยัด หก ซื่อสัตย์นะคะ เจ็ด สามัคคี แปด มีน้ำใจ เก้า มีวินัย สิบ รักชาติศาสตร์กษัตริย์และรักความเป็นไทยนะคะ สิบเอ็ด ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ด ข้อค่ะ ก็คือนักศึกษาจะจบได้นะคะ ต้องผ่านการประเมิน สิบเอ็ด ประการนะคะ มันกล้องมันกล้องค่ะ จำกันได้ไหมคะนักศึกษา ไหนจำได้ไหม ในคนที่จบแล้วนะคะ คนที่ได้จบเนาะ ก็คือต้องมีการประเมินทั้ง สิบเอ็ด ข้อนี้นะคะ ถ้าใครไม่ผ่านก็ถือว่าไม่จบตามเกณฑ์การศึกษาของเรานะคะ แล้วอีกวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ เพื่อ ค้นหานะคะ นักศึกษาที่เป็นตัวอย่างที่ดี ใครรู้จักนักศึกษา พอที่จะมองภาพออกไหมคะว่านักศึกษาคนไหนที่ว่าพอจะเป็นแบบอย่างที่ดีของ ในกลุ่มกศนของเราได้นะคะ ก็คือ ในแต่ละภาคเรียนเนาะ เราก็จะคัดมาหนึ่งคนที่ว่าสามารถเป็นตัวอย่างที่ดี อย่าง อย่างคราวที่แล้วก็จะมีพี่ยาเนาะ เพราะว่า พี่ยาเขาจะอยู่ในมูลนิธิ อะไรนะ อ่า สว่างใช่ไหม สว่างของ ของบุรีรัมย์นะคะ ก็เพราะว่าในการประเมิน ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีได้นะคะ ก็คือจะต้องผ่านการประเมิน เจ็ด ข้อนะคะ ก็คือนักศึกษาที่ได้รับโล่ในเรื่องของ เอ่อ อย่างทำความดีอย่างเงี้ย สมมติว่าเก็บเงินได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาไปส่งตำรวจอย่างเงี้ย เราได้รับใบประกาศก็ถือว่านักศึกษาก็จะผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ เอ่อ ได้รับโล่เหมือนกันเนาะ แต่ในเรื่องของ สิบสอง ประการนะคะ ข้อที่สามนะคะ นักศึกษาที่ผ่านการประเมินคุณธรรมที่ครูบอกไปทั้งหมดอะ สิบเอ็ด ข้อเนาะ แต่ต้องอยู่ในระดับดีมากขึ้นไปเนาะ ตรงนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในของคุณลักษณะของนักศึกษาที่ดีตามคุณธรรมนะคะ ข้อสี่นะคะ นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนคุณธรรม อย่างเรามากิจกรรมวันนี้ ก็ถือว่าเราผ่านเกณฑ์ข้อตรงนี้ไปนะคะ เอ่อ ข้อห้านักศึกษาที่มีจิตอาสานะคะ ช่วยไปพัฒนาอย่าง เอ่อ ที่ผ่านมาที่เขาไปพัฒนาเขาคีรีวงกตใครได้ไปบ้างคะ มีใครได้ไปบ้างเอ่ย ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไปแล้วครับ
คะ
ไปที่ไหนนะ
ที่เขาคีรีวงกตค่ะ
ผมไปแล้ว
ไปพัฒนา
เอาไปพัฒนาเมื่อวานเหรอ
ใช่เมื่อ เมื่อวานแล้วก็เมื่อวันก่อนเนาะ
เอาก็ไปมาแล้ว
อ่า แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็คือร่วมกิจกรรมเนาะ วันสำคัญ เช่นวันลอยกระทง วันอะไรอีกคะ วันแห่เทียนอย่างเงี้ยค่ะ มีภาคกิจกรรม แล้วก็ สามารถส่งให้ครูได้ว่าเราไปร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เกี่ยวกับประชาธิปไตยเนาะ โครงการ เอ่อ อย่างมีการรณรงค์ประชาธิปไตยในชุมชนอะไรเงี้ย เราไปเข้าร่วมก็ถือว่าเราผ่านเกณฑ์ในเจ็ดข้อนะคะ ก็คือทั้งเจ็ดข้อนี้เราต้องผ่านห้าข้อ เราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีของนักศึกษากศน.อำเภอปราสาทได้นะคะ ก็อันดับต่อไปนะคะ ก็วันนี้เราก็ได้เกียรติจากพระครูนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหินกองเนาะ ก็มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ก็ขอนิมนต์ท่านมาให้ความรู้แก่นักศึกษานะคะ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนิมนต์
เจริญพรอาจารย์กศน นักเรียน ทุกคน วันนี้อาตมาจะไม่พูดและจะเชิญ ดร yasothara พูดแทนช่วย อธิบาย ความสำคัญการศึกษา คือวันนี้ อาจารย์ yasothara ก็มาผู้ช่วยศาสตรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุภัตรา ท่านก็มาจะให้ความรู้ เล็กๆน้อยๆ แก่ นักเรียนกศนเขตตำบลทุ่งมน เขตตำบลทุ่งมน คือว่า วันนี้ ทางโรงเรียน จำใจจากเพราะมาเวียนเทียนพรุ่งนี้เป็นวัน มาฆบูชาขอเรียนเชิญ ดร yasothara พูดคุยกับ
ส่งพระให้เขาด้วยเด้อ ส่งที่ศูนย์
นักศึกษากศน
ถ้าถ้าคุณเป็นเพื่อนฉันจริง
เขตตำบล ทุ่งมนต่อไปก็
จะส่งไปให้ศูนย์เยี่ยมคุณละลาย
ให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์
โดน
ดรสุภัตราวันนี้ดรดรมาเยอะ หลวงพ่อก็ดร ท่านก็ดร มาที่เรียนจบด็อกเตอร์เพราะเรียนมาจาก
จะเป็น อืมจะเป็น
กศนเหมือนโยม
เป็นพ่อเหรอ
เหมือน
ไม่ไม่เป็นพ่อเป็นพ่อ
นักเรียนที่เรียนนี่แหละเรียนกศน
เออ ฉันเป็นพ่อ
อำเภอปราสาท
ไม่ใช่แกไม่ได้แต่งงาน
ก็เรียนไม่หยุด
เขาก็นับถือกันนะ
เรียนไปเรื่อยๆจบ
เป็นอะไรก็เรียนด้วยกันอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มหกแล้วก็ ไปต่อที่มหาจุฬา ห้าปี ไปเรียน การบริหารการศึกษา มหาสารคาม แล้วก็ต่ออีก ประมาณห้าปีหรือหกปี ที่ มหาจุฬาที่มหาสารคาม ประมาณห้าปีหรือหกปีก็เรียนเชิญ yasothara ด็อกเตอร์ อาจารย์วิชาเอก